สวัสดีครับ ช่อง betsand วันนี้จะมาอัปเดตตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 8 กันนะครับ จ่าฝูงประจำสัปดาห์ที่ 8 ตกเป็นทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 8 ชนะ 6 เสมอ 2 มีทั้งหมด 20 คะแนน อันดับที่ 2 อาร์เซน่อลแข่ง 8 ชนะ 6 เสมอ 2 มีทั้งหมด 20 คะแนน อันดับที่ 3 แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 8 ชนะ 6 แพ้ 2 มีทั้งหมด 18 คะแนน อันดับที่ 4 ลิเวอร์พูลแข่ง 8 ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 มีทั้งหมด 17 คะแนน อันดับที่ 5 แอสตัน วิลล่าแข่ง 8 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 มีทั้งหมด 16 คะแนน อันดับที่ 6 ไบรตันแข่ง 8 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 มีทั้งหมด 16 คะแนน อันดับที่ 7 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 8 ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 2 มีทั้งหมด 14 คะแนน อันดับที่ 8 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 8 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 3 มีทั้งหมด 13 คะแนน อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 มีทั้งหมด 12 คะแนน อันดับที่ 10 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 8 ชนะ 4 แพ้ 4 มีทั้งหมด 12 คะแนน อันดับที่ 11 เชลซีแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 มีทั้งหมด 11 คะแนน อันดับที่ 12 ฟูแล่มแข่ง 8 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 มีทั้งหมด 11 คะแนน อันดับที่ 13 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 3 มีทั้งหมด 9 คะแนน อันดับที่ 14 วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรสแข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 4 มีทั้งหมด 8 คะแนน อันดับที่ 15 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 8 ชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 3 มีทั้งหมด 7 คะแนน อันดับที่ 16 เอเวอร์ตันแข่ง 8 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 มีทั้งหมด 7 คะแนน อันดับที่ 17 ลูตันทาวน์แข่ง 8 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 6 มีทั้งหมด 4 คะแนน อันดับที่ 18 เบิร์นลีย์แข่ง 8 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 6 มีทั้งหมด 4 คะแนน อันดับที่ 19 บอร์นมัธแข่ง 8 ชนะ 0 เสมอ 3 แพ้ 5 มีทั้งหมด 3 คะแนน ส่วนบ๊วยประจำสัปดาห์ที่ 8 ตกเป็นทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 8 เสมอ 1 แพ้ 7 มีทั้งหมด 1 คะแนน ฝากกดติดตามช่อง betsand ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรา ส่วนสัปดาห์หน้าท็อตแนมฮอสเปอร์จะยังคงรักษาจ่าฝูงเอาไว้ได้หรือไม่ หรือจะมีใครขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแทน และทีมไหนจะตกเป็นบ๊วยแทนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ